ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารายงานน้ำป่าสัก วันนี้ขึ้นเยอะครับน้ำขึ้นเยอะมากวันนี้ เป็นวันที่ 17 สิงหาคม 2565 ครับ วันนี้น้ำขึ้นเยอะ ครับ FC ทุกท่านครับวันนี้ ปริมาณน้ำ ขึ้นมาตั้ง กา 6 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ในขณะนี้ขึ้นมาแล้วประมาณ 50 เซน ฝนก็กำลังจะมาอีก ปกติแล้วแม่น้ำป่าสักณจุดนี้ ประมาณ วันที่ 10 กันยา ขึ้นไปน้ำก็จะขึ้นล้นตลิ่ง เกือบทุกปี แต่ปีนี้น้ำมาไวครับ วันนี้วันที่ 17 สิงหา น้ำขึ้นมาแล้วจากเดิม มัน จากน้ำปกติจนถึงบนเขื่อนบนสันเขื่อนเนี่ยประมาณ 10 เมตร แต่ตอนนี้มันเหลือประมาณ 4 เมตรมันก็ขึ้นมาแล้วประมาณ 6-7 เมตรนะครับจากเดิม ฝนฟ้าก็ กำลังจะมาอีก ครับน้ำเหนือก็เยอะ คาดว่าปีนี้คงจะแน่นอนครับ แน่นอนครับท่วมแน่ๆ ครับขอจบรายงานสถานการณ์น้ำไว้เพียงแต่แค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ติดตาม ชายไทย channal ครับติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ